อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนเนาะ มื้อนี้มาพ้อกันคือเก่า ช่องสูตรหวยห้าเก้า อ่ามื้อนี้ก็สิมาพ้อกันกับคลิปหลักหน่วยบนเนาะสูตรที่สอง อ่าสูตรอ่า ก่อนที่พาไปเบิงไปเฮ็ดเนาะพี่น้องมาเบิงคำเตือนของทางช่องซะก่อน คำเตือนของทางช่องก็จะมีอยู่ว่า ช่องนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรนี้ก็สิเป็นสูตรหน่วยบนสูตรที่สองนะพี่น้อง สูตรก็จะมีอยู่ว่า เอา หลักหน่วยบนของงวดที่แล้วกับงวดล่าสุดเนาะพี่น้องมาบวกกัน บวกกันได้เท่าไหร่ก็มาบวกกับค่าคงที่ ค่าคงที่ของทางช่องเราก็จะมีตั้งแต่เลขหนึ่งเลขสามเลขแปดแล้วก็เลขเก้าเนาะทั้งหมดสี่ตัวก็จะได้ เลขเด่นหน่วยบนสูตรสองสี่ตัวเนาะพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเฮาพามาเฮ็ดเลยเนาะ นี่ ก็จะเป็นหลักหน่วยของงวดที่แล้วแล้วก็งวดล่าสุดนี่เนาะพี่น้องบวกกันแล้วก็มาบวกกับค่าคงที่ อ่ะ งวดงวดนี้สองบวกสองก็เท่ากับสี่ แล้วก็ สี่บวกหนึ่งก็ได้ห้า สี่บวกสาม ก็ได้เจ็ด สี่บวกแปด ก็ได้สิบสอง สี่บวกเก้าก็ได้สิบสาม ผลรางวัลของงวดนี้ออกอยู่ที่หกศูนย์ห้า หลักหน่วยบนของเราเอ่อก็เข้าไปที่เลขห้า ก็เข้าไปเป็นงวดที่หนึ่ง อ่า ต่อไป สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่ง ได้แปดเจ็ดบวกสามได้สิบ เจ็ดบวกแปดได้สิบห้า เจ็ดบวกเก้าได้สิบหกอ่า ผลรางวัลงวดนี้ก็ออกอยู่ที่ห้าสามศูนย์ อ่าหลักหน่วยบนของเราก็เข้าอยู่ที่เลขศูนย์ ก็เข้าไปเป็นงวดที่สอง เดี๋ยวขอปิดประตูแป๊บนึง รู้สึกว่าจะเป็นเสียงแทรกจากด้านนอก ต่อไป อ่า ห้าบวกศูนย์ก็ได้ห้า บวกค่าคงที่ ก็ได้หกห้าบวกสามได้แปด ห้าบวกแปดได้สิบสาม ห้าบวกเก้าได้สิบสี่ ผลรางวัลงวดนี้ก็ออกอยู่ที่ สี่ห้าสาม หลักหน่วยของเราก็เข้าไปที่ เลขสามก็เข้าไปเป็นงวดที่สาม ต่อไป ศูนย์บวกสามก็ได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สามบวกสามก็ได้หก สามบวกแปด ก็ได้สิบเอ็ด สามบวกเก้าก็ได้ สิบสอง ผลรางวัลของเราออกอยู่ที่เจ็ดแปดสอง หลักหน่วยของเราก็เข้าไปที่ เลขสอง แล้วก็เข้าไปเป็นงวดที่สี่ ต่อไป สามบวกสองก็ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้ หก ห้าบวกสามได้แปด ห้า บวกแปดได้สิบสาม ห้าบวกเก้าก็ได้สิบสี่ ผลรางวัลออกอยู่ที่สี่เจ็ดแปด หลักหน่วยก็เข้าไปที่ เลขแปด แล้วก็เข้าไปทั้งหมด อ่า ห้างวดติดเนาะพี่น้อง ห้างวดติดสำหรับหลักหน่วยบนสูตรสองนี้ ต่อไปจะพามาดูในงวด สิบหก กันยาหกหกเนาะพี่น้องว่าจะได้ หลักหน่วยบนสี่ตัวเป็นเลขอะไรบ้าง สองบวกแปดได้สิบ สิบบวกหนึ่ง ได้สิบเอ็ด สิบบวกสาม ได้ สิบสาม สิบบวกแปด ได้สิบแปด สิบบวกเก้า ได้สิบเก้า สรุปว่า ผลรางวัลหน่วยบนสูตรที่สองได้อยู่ที่เลขหนึ่ง เลขสาม เลขแปด แล้วก็เลขเก้า ก็จะมาเขียนไว้ตรงนี้ก่อน เลข หนึ่ง เลขสาม เลขแปด เลขเก้า สิบหก กันยาหกหก สำหรับหน่วยบนสูตรที่สองเนาะพี่น้อง อ่ะสำหรับเลขสูตรเนาะพี่น้อง เลขสูตร เอ่อ สูตรเป็นเลข อ่า อิหยัง บวกกันแล้วก็ไปบวกกับค่าคงที่ถ้าพี่น้องเบิ่งบ่ทันกะ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ หรือว่าพี่น้อง อ่า คนไหนที่บ่มักเลขสูตร อ่า อยากสิเบิ่งเลข เลย อ่า อยากสิเบิ่งผลลัพธ์เลยก็ได้ ก็สามารถนี่แคปเอาได้เลยเนาะพี่น้อง แล้วก็สถิติทั้งหมดที่ ทำมาแล้วก็เข้ามาทั้งหมดกี่งวดเนาะ อันนี้ในสูตรนี้ก็เข้ามาทั้งหมดห้างวดติด งวดนี้ก็มาลุ้นกันต่อว่าจะเป็นงวดที่หกหรือเปล่า แล้วก็เป็นงวดแรกสำหรับ หลักหน่วยบนสูตรสองของทางช่องที่เฮาลงเนาะ ที่ลงให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ก็ ถือว่า เอ่อ ยัง ยังไม่เข้ายาวเท่าไหร่ แต่ก็ยังว่า อ่า ยังยังแบบว่าอาจจะ เป็นสูตรระยะสั้นก็ได้อ่ะ เพราะว่าเราก็เพิ่งทำให้เบิ่งเนาะพี่น้อง อ่ะพี่น้องก็แคปเบิ่งได้เลย ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นหลักหน่วยบนสูตรที่สามเนาะพี่น้อง หลักหน่วยบนสูตรที่สามแล้วก็จะมาแคป อ่าจะมาเทียบชนให้ดูสามสูตรว่าหน่วยบนสามสูตรเทียบชนแล้วได้ เลขอะไรบ้างเนาะพี่น้อง แล้วก็จะ พาไปทำในสูตรหลักร้อยบน หลังจากนั้นก็จะเป็นเลขวิ่ง แต่ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าจะทำทันหรือเปล่าเพราะมื้อนี้ก็ เอ่อมื้อนี้ก็วันที่สิบเอ็ดแล้ว แต่สูตรเลขวิ่งนี่มีมีแล้วมีแล้วทำไปแล้วคือ เอ่อสองสูตร วิ่งบนล่าง เนาะเสร็จแล้วก็จะมาสรุปเลขบนให้ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นสูตรสองเนาะพี่น้อง อ่าสุดท้ายนี้แล้วก็ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เขามารับชมรับฟังเนาะขอให้พี่น้อง อ่า โชคดีรวยๆถูกหวยกันทุกคน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ